จะปีใหม่แล้วเอาลุงอะไรแม็กยางพร้อมลูกค้าหรือยังรถรถมันต้องพร้อมนี่ลูกค้าจะเอารถกลับต่างจังหวัดเนี่ยคุณของพร้อมไหม
อ่า ไม่รู้เห็นสั่งมาเบิกทีทุกทีเลยสองแสนสามแสนสองแสนสามแสนไม่ว่าจะเพาอะไรเดือนหนึ่งเป็นล้านพวกค่าอะไร
<laughs> ค่าอะไรเหรอ
ค่าอะไรเดือนเป็นล้าน
โอ้โหไหนไป
เอางี้จ่ายอย่างเดียว
อ่า
ไม่เคยเช็ค
ไม่เคยเช็คเลย
วันนี้เช็คหน่อย
เช็คผมว่าน่าจะหายหมดแล้วนะ
กูว่าก็มึงนี่แหละ
<laughs>
หัวหน้ามึงแรกเนี่ยแหละ
มึงนี่แหละ
มึงมีพิรุธนะนี่
อ่านี่นี่
โอ้แม็กมือสองก็มีเหรอ
แบบมือสองก็มี
อ๋ออ๋อแพงๆนี่ต้องใส่ห้องไว้ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวหาย
ใช่ นี่ไงเบาะ Recaro
เอาเหลืออันเดียวอีกอันนึงอ่ะ
ก็อยู่ที่รถไง
อ๋อ
สรุปมันแท้ป่าวะ
<laughs>
ถ้าเกิดแม่งแท้นี่ก็แพงอยู่นะเนี่ย อ่านี่
โอ้
เทเอาไปใส่ซะโซมเลย
ไม่เป็นไรบิวได้
พวกเพลาใหม่ก็เบิกใส่ให้ลูกค้าของใหม่เลย
นี่ของใหม่เลยของใหม่เลยนี่คุณดูเดินดีๆนะระวังเตะเพราะว่าเดี๋ยวเจ็บ
อ่า <laughs> เล็บขบเลยนะเนี่ย
โอ้โหกูว่าเปิดอะบอกเลย
<laughs> ยอดเลยขบเลย
ดี ดีไม่ดี
เล็บกระเด็นออกเลย
ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นสนิมนี่บาดทะยักแดกอีก นี่อ่านี่ครับนี่ดูพวกยาง เดิน
อู้อย่างอย่าง เอ็กซ์ ดี นี่พี่ยังเบิกใหม่เลยนะ
โอ้ใหม่ดินี่นี่
เส้นนี้เท่าไหร่สี่พันห้าพันไหม
น่าจะยางขึ้นด้วยชุดหนึ่งหมดเยอะนะชุดหนึ่ง
เอ็กซ์ ซี ดี นี่แพงนะ ขนาดมือสองเก่าๆเขายังขายกันเส้นละพันสองพันเลย
ผมว่าน่าจะประมาณสักเส้นละห้าหกห้าพันนะมั้งสี่ห้าพันนะ
ใช่ประมาณสี่พัน
เพราะว่ามันยางมาทุกอย่างเดียวเลยเพราะผมใช้แต่มิชลินด้วยอันอื่นผมไม่ใช้
นี่คือราคาส่งด้วยนะ
เออ
<laughs> ถ้าลูกค้าซื้อเองก็น่าจะแพง
ส่งไปคนอื่นแล้วส่งมาให้เราอีกทีนึง
ใช่ <laughs> บวกกำไรไว้เรียบร้อยแล้ว
แทน บวกไปอีกนะนี่กระทะผ่าก็พร้อม นะพวกเพาพวกอะไรมีหมดอะ
อ๋อนี่จับประกอบของใหม่ให้ลูกค้าหมดเลย
เออแหนบอะไรมีพร้อมนะฟิล์มอะไรก็มีครบ
ติดฟิล์มเองด้วย
เออ
นะลูกค้าสามารถแจ้งเลยไหม
แจ้งได้
หกสิบแปดสิบ
ได้
ร้อยหนึ่ง
หน้าหน้าร้อยหนึ่งข้างสี่สิบ
คือแจ้งได้หมดอะแต่มีไม่มีอีกเรื่อง แจ้งกูได้หมดแหละ
<laughs> อ๋อแจ้งนี่หมด
แจ้งได้หมด
แจ้งไว้ก่อนได้
อ๋อส่วนกูจะ
แจ้งไว้ก่อนมีไม่มีอีกเรื่องหนึ่งเออ นะนี่สายพานมีครบนะไม่ต้องวิ่งออกไปข้างนอกหลอดไฟทุกอย่างมีพร้อมนะ
<laughs> สายพานหลอดไฟ
เออ
นะเราเปลี่ยนให้เรียบร้อย
แอร์ air filter แผ่นกรองแผ่นอะไรมีครบนะ
อือหือ
อืม
กองอุงกองแอร์
อ่ามีครบมีครบ
กองน้ำมันเครื่อง
อ่านี่แม็ก liner ฝาอะไรมีของมีครบหมด
อ๋อของใหม่ทั้งนั้นเลย
เออ
โอ้เฉพาะห้องนี้ไม่เป็นล้านเลยเนี่ย
กูก็หลายล้านอ่ะกูว่า
<laughs> หลายล้าน
มีของกูด้วยเนี่ยพวกของของแต่งแต่งเบาะอะไรกูก็มีเนี่ย
อ๋อมีของแท้ได้ไหม
มีมีมีล้ออยู่ในเนี่ยไม่รู้อะไรไม่รู้เก็บไว้เต็มไปหมด ยังไม่ได้รื้อเลยเหี้ยรื้อ ปวดหัว
ยืม ยืมเอาไปใส่มิวเอ็กได้ไหม
อะ
ยืมไปใส่มิว
<laughs> ต้องเช่ารายเดือนมา
ขายขายขาด
โอเค
ห้าร้อยเลย
แม็กอะไรไม่ไม่สวยหรอกสีทอง จำไม่ได้แล้วลายอะไรก็ไม่รู้
นี่ก็ห้องอะไรนะครับ มูลค่าหลายล้าน เน้นของใหม่ แม็กยางลูกค้าใส่ของใหม่ให้ใหม่หมดเลย
ใส่ของใหม่ฮะ
น้ำมันเครื่องกองเครื่องของเหลวบล็อกแม่แรง โอ้นี่ก็ใส่ให้ลูกค้าหมดแล้วเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
อ๋อ เวลาแบบว่าลูกค้ายางรั่วนะ เกิดเหตุกระทันหันก็ดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้เลยครับ ไม่ต้องโทรมาครับไม่ว่าง จะนอน
ไอ้โทรโทรหาไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องโทรจะนอน
อ๋อ
เออมีอะไรดูแลตัวเองเลยครับลูกค้านะโทรขอความช่วยเหลือข้างทางเอาโทรล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเรามีสมุดคู่มือ
อ่า
นะมีบอกว่าโทรเบอร์ไหนอะไรติดต่อยังไงนะไม่ต้องห่วงว่าจะกังวล
ใช่
นะ
สำหรับผู้หญิงก็โทรมาได้ผู้ชายผู้ชายดูแลตัวเองได้เพราะอุปกรณ์มันครบ
โทร ไม่ผู้หญิงก็โทรหาแฟนเอาไม่ต้องโทรมาหาเรา
อ๋อโอเค
โทรดึกๆไม่นอนอยู่ อ่าไม่เป็นไรเราเราเล่นกันนะฮะยังไงก็ซื้อรถกับบิ๊กสระแก้วเนี่ยบริการหลังการขายมีแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องการช่วยเหลือฉุกเฉินหรือแบบไหนลูกค้าสะดวกแบบไหนขอให้บอกขอให้แจ้ง
อ่ะ
นะของที่มีทั้งหมดเราเบิกมาเพื่อใส่ให้ลูกค้างั้นไม่ต้องกังวลว่ารถเรานี่จะออกไปคุณภาพไม่ดียังไงฝากไว้ด้วยครับถ้าเกิดจะซื้อรถนึกถึงรถนึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ